ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย
โอเคนี่คือมันนะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็คอสเกม Minecraft อีกแล้วครับผม เจ อีฮูฮูนะครับวันนี้ก็กลับมาแล้วสำหรับเกม Minecraft เช่นเคยในวันนี้ เราก็จะมารีวิว Add-on One Piece กันอีกแล้วนั่นเองอ่าหลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากนะครับผมซึ่งเราก็มากับ Add-on เจ้าเดิมนะครับผมที่บอกได้ว่าเป็น Add-on หนึ่งตัวเลยที่แบบว่าครบเครื่องสุดๆเลยนะครับซึ่งผมได้รีวิว Add-on นี้ไปเมื่อปีที่แล้วนะฮะนี่เห็นไหมคือมันนานมากแล้วนะครับผมแล้วก็มีอัปเดตอะไรมาเยอะมากๆเลยนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันดีกว่าว่า Add-on ตัวนี้จะมีอะไรกันบ้างถ้าพร้อมแล้วก็ไปเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลย โอเคครับผมนะอันดับแรกเวลาก็เกิดมาครับตอนนี้เราจะเกิดมาในบาร์นะครับผมเห็นไหมมันจะเป็นบาร์ที่ลูฟี่อยู่นั่นเองนะครับผมนี่ก็จะมีคุณมากิโนะนะครับผมเนี่ยเราสามารถเอาเงินเนี่ยไปแลกได้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีสิบเบอรี่อ่ามีอยู่สิบเบอรี่นะครับซึ่งผมสามารถแลกอะไรเนี่ยอ๋อเราสามารถแลกได้นะครับว่าเราจะเลือกอุ้ยเหมือนกับเลือกเผ่าอะ
Okay.
แล้วทีนี้เราเลือกเผ่าได้นะครับว่าเราจะเป็นโจรสลัดนะครับหรือว่าเป็นนาวีนะอ่าเอาเป็นผมผมอยากเป็นโจรสลัดแล้วกันนะผมยังไม่อยากตัวสีฟ้านะครับผมยังไม่ โอเคผมโจรสลัดแล้วกันอ่าโอเคเป็นโจรสลัดแล้วนะครับผมก็เนี่ยเราสามารถสร้างแบบสร้าง Family ได้นะครับผมซึ่งอ่าเอาเป็นว่าผมจะยังไม่ยุ่งกับตรงนี้แล้วกันนะฮะโอเคเก็บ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 โอเคแล้วก็จะได้ใบ status มานะครับซึ่งก็ไม่มีประโยชน์กับเรานะฮะช่างมันก่อนแล้วกันนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสับเกิดมานะฮะอ่ะโอเคผมมามาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่หมวดแรกเลยดีกว่านะครับผมเราต้องเปลี่ยนสถานที่นิดนึง อ่ะโอเคผมตอนนี้ก็เปลี่ยนสถานที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นั่นก็คือของที่เพิ่มเข้ามาใน add-on นี้นั่นเองนะครับซึ่งก่อนไปรีวิวกันเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับที่ผมมารีวิวซ้ำเนี่ยก็เพราะว่าการรีวิวครั้งที่แล้วเนี่ยคือผมแบบความรู้วันพีซนี่คือแบบว่าติดลบเลยนะคือน้อยมากนะครับแต่ว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้เราได้รู้เลยมันเยอะมากๆเลยนะครับแถม live action มันออกไปอีกนะครับผมว่าหลายคนเนี่ยก็เริ่มหันมาสนใจวันพีซกันแล้วใช่ไหมล่ะอ่ะโอเคผมเอาเป็นว่าเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับผมนะมาเริ่มจากกล่องแรกเลยดีกว่านั่นก็คือหมวดแฟชั่นนั่นเองปึ๊บ นี่โอเคผมเก็บอันนี้ได้ไหมผมเก็บอันนี้ไม่ได้จริงใช่ไหม โอเคผมนะก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ผมเก็บไปก่อนนะนะโอ้ยเก็บไม่ได้เลยอ่ะเก็บเก็บไว้ที่ตัวก็ได้นะอ่าเอาของมาให้หมดเอาของมาให้หมดโอเคนี่ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมขอไปอย่างรวดเร็วนะครับทำเวลานะฮะแล้วจะอันแรกนะครับผมนี่เป็นหมวกของ เอส นั่นเองนะครับผมนี่ดูโคตรเฟี้ยวนะฮะมีแบบโมเดล texture อะไรถือว่าสุดยอดเลยนะฮะในต่อมาผมอันนี้เป็นผ้าคลุมของอาไคนูนั่นเองอ่าก็ดูได้นะครับว่าจะเป็นผ้าคลุมของกองทัพเรือนั่นเองนะเออก็เท่อยู่นะเฮ้ยต่อมานี่เป็นผ้าคลุมของคอกโคไดอ่าเป็นของเจ้าคอกโคไดนะครับผมก็โอเคถึงมัน
Okay.
<laughs> ซึ่งวันนี้มันจะแบบว่า <laughs> เป็นผ้าคลุมนะฮะเน้นผ้าคลุมอย่างเดียวเลยนะอันนี้เป็นเอเนรูดำนะครับผมเออซึ่งเห็นกองแบบนี้นะเอาจริงผมนึกถึงโซฮาคุเทนว่ะ <laughs> แม่งดีไซน์เดียวกันเลยนะฮะโอเคช่างมันต่อมาเป็นโดฟามิงโกอ่านี่เป็นชุดของโดฟามิงโกนะฮะแล้วก็เป็นชุดของโรลอ่ามีหมวกด้วยนะฮะสุดเท่นะสุดหมวกสุดเท่ของเขานะมีมีผ้าคลุมลูฟี่ด้วยนะอ่านี่เป็นผ้าคลุมของลูฟี่นะครับผมมีอ่าเรไลนะครับผมผ้าคลุมของเจ้าเรไลนะฮะแล้วก็อ่าแชงแชงก็มีนี่โอ้แชงก็จะปิดมือไปข้างหนึ่งนะครับผม <laughs> เออก็ก็รู้ๆกันอยู่นะแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นอ่าของเจ้าหนวดขาวนั่นเองอ่าประมาณนี้นะครับผมซึ่งจริงก็มีอีกหลายชุดเลยนะเนี่ยเออไม่ได้หยิบมานะมีมีชุดของโอเดนก็มีนะชุดของอ่าโกดีโรเจอร์ก็มีแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับเป็นหมวกฟางนั่นเองนะอ่านี่หมวกฟางนะครับอุ้ย ใจเย็นนะพี่นะ ใครโดนใจเย็นลูกนะโอเคผมก็ประมาณนี้นะจริงๆมันก็มีอีกเยอะนั่นแหละนะครับผมชุดแต่ว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะฮะเออมันมีหมวกฟางมีแบบผ้าคลุมมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะโอเคผมเอาเป็นว่าผมจะถอดหมวกฟางแล้วกันนะมัน มันบัง skin ผมนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเริ่มที่หมวดต่อไปเลยโอเคผมมาต่อที่หมวดต่อมานะครับผมเออคือพี่อย่าเพิ่งมาตีกันนะฮะเอออย่าเพิ่งมาตีกันแถวนี้ไม่ชอบนะฮะคือต่อมานะครับผมนี่เป็นหมวดอาวุธนั่นเองนะครับผมก็มาครับผมมาเดี๋ยวผมจะมาไล่ไปทีละอันเลยนะครับผมอันแรกนะก็จะเป็นดาบอ่าวาโดอิจิมอนจินะครับผมของโซโลนะดาบทั้งสามเล่มของโซโลนะก็มีมีสามอันนะซึ่งเราสามารถคลิกขวาได้ไหมคลิกขวาไม่ได้นะอันนี้ผมผมหยิบเป็นแบบมือแบบในมือนะคือมันจะมีอย่างเนี้ยอันนี้เป็นคลิกขวาแบบหยิบสองมือนะฮะซึ่งผมชอบคนลูกเล่นคือแบบว่าเราสามารถกด shift เพื่อแบบเนี่ยเห็นปะดูนะอันนี้เป็นดาบวาโดใช่ไหมคือเราสามารถกด shift เพื่ออันนี้เป็นการแบบแสดงดาบออกมาใช่ไหมฮะนี่ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเราถือเป็นเอ็นมาเนี่ยเรากด shift หนึ่งรอบมันจะเป็นการเปลี่ยนกระบวนท่าจับดาบนั่นเองนะผมนี่เห็นไหมมันเปลี่ยนท่าจับดาบนะครับโคตรเท่นะอันนี้เป็นแบบของ Minecraft ธรรมดาแล้วกด shift ทีนึงก็จะเป็นการเปลี่ยนท่าจับดาบนั่นเองนะฮะเออโคตรเท่โคตรเท่นะซึ่งเอาจริงป่ะผมไม่แน่ใจมันเรียงไงอ่ะคือถ้าเกิดว่าเราเรียงถูกเนี่ยคือถ้าเราเรียงถูกเนี่ยมันก็จะถ้าเรียงถูกเนี่ยมันก็จะแบบว่าไม่คาบดาบไปเลยนะนี่เห็นไหมอ่าเดี๋ยวดูก่อนนะนี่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 จะเป็นประมาณนี้ประมาณนี้เออเป็นประมาณนี้นะฮะเออถ้าเกิดว่าเราเรียงถูกเนี่ยแบบปุ๊บแบบนี้นี่ประมาณนี้นะครับผมก็จะเท่ๆแบบนี้เลยนะฮะนี่เป็นจะเป็นสามดาบนะอุ้ยถึงสี่ดาบนะ ใหญ่เกินนะก็โอเคประมาณนี้นะแต่ว่าก็ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีแบบว่ามีลูกเล่นอะไรมากมายนะครับผมเป็นแค่แบบว่าเป็นแค่โมเดลเฉยๆนะโอ้โหดาบจะเต็มเป็นเยอะทำไมดาบเยอะไปหมดเลยวะฮะอ่ะโอเคผมต่อมานะมาดูกันที่นี่ดีกว่านี่บรูคนะครับผมเป็นเหมือนกับว่าซอสติ๊กของบรูคนั่นเองนะครับผมซึ่งมีท่าอะไรไหมพี่ไม่มีนะผมก็เป็นอ่าเท่ๆเท่ๆไปนะฮะโอเคผมซึ่งจริงๆมันผมเห็นมีกีตาร์เลยแต่ผมหยิบไม่ได้นะน่าต้องใช้ท่าของมันก่อนอะเออก็โอเคช่างมันแล้วกันนะครับผมมาต่อที่นี่ดีกว่าอันนี้ดาบของบิ๊กมัมนั่นเองอ่าดาบบิ๊กมัมนะครับผมก็อ่าไม่มีอะไรมากนะฮะต่อมาอันนี้เป็น
Okay.
Iron Pipe ของซาโบนะครับผมโมเดลก็ได้อยู่นะโมเดลก็คือท่อน้ำแหละ ต่อมาดาบ S นะครับผมดาบไม่ไม่ใช่ดาบของ S นะครับแต่ว่าดาบชื่อ S นะฮะแล้วก็สุดท้ายนี่เป็นอ่าเป็นเงานะครับผมเป็นเงาของหนวดขาวนั่นเองอ่าซึ่งเอาจริงนะมันก็แล้วแต่ add-on นะบาง add-on มันตัวใหญ่แต่อันนี้มันดูไม่ได้ใหญ่มากนะก็โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับหมวดอาวุธนั่นเองนะอ่าก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกแต่ครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันที่หมวดผลปีศาจกันเลยดีกว่า อ่าแล้วครับผมมาที่หมวดสำคัญกันเลยดีกว่านะครับผมนั่นก็คือหมวดผลปีศาจนั่นเอง นี่โอเคครับผมก็จริงๆมันมีเยอะกว่านี้แหละนะครับอย่างที่เคยบอกไปนะแต่ว่าเอาว่าผมจะยกตัวอย่างประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะมาเริ่มไปที่ผลแรกเลยดีกว่านะครับผมซึ่งเอาเป็นพระเอกของเราเลยนะฮะนั่นคือนี่โกมุโกมุนั่นเองอ่าซึ่งโกมุโกมุเนี่ยก็จะมีอ่าลูกเล่นผมผมชอบลูกเล่นของ add-on นี้ตรงที่ว่ามันสามารถกด shift เพื่อเปลี่ยนท่าได้นะครับนี่เห็นไหมมันสามารถกด shift เพื่อเปลี่ยนท่าได้สมมติอันนี้เอาเป็นเอาท่าแรกก็ pistol นะฮะ นี่เป็นการต่อยแบบหมัด pistol ออกไปนะโคตรเท่นะครับแต่ว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมันมีการนอนอย่างนี้ด้วยนะโคตรเท่โอเคต่อมาก็เป็นท่าที่สองนะเป็น Gatling Gatling ไหนดู Gatling นี่ Gatling อืมรัวๆนะฮะมันมี Gatling สองแบบนะแบบนี้แล้วก็แบบพุ่งเข้าไป นี่แบบทะลวงนะฮะโคตรเท่ไอแบบทะลวงมันเท่จริงนะอันนี้ชอบชอบนะแล้วก็ต่อมาบรรทัดที่สามเป็น rocket นี่ชาร์จแล้วก็พุ่งบูทเออเป็นการ rocket ไปแล้วก็ ผมชอบ spin ขามากเลยนะดูดิ โอ้โหไม่บอกนี่ไม่เฮลิคอปเตอร์นะฮะแหมโคตรเฟี้ยวนะครับผมเรียนประมาณนี้นะฮะต่อมาผมเกียร์สองเราสามารถกดแบบกด right click เพื่อแบบนี่เป็นการเปิดท่านะครับผมเกียร์สองก็มีอะไรไหมไม่มีอะไรมากนะเป็น pistol ก็อืมเหมือนจะแรงขึ้นนะฮะก็แรงขึ้นนะครับผม Gatling ก็จะแรงขึ้นอ่าโอเคแล้วก็หมัดอันนี้อืมใช้ไงนี่ไม่แน่ใจนะโอเคช่างมันแล้วกันนะครับผมมาฮะต่อมาเกียร์สามบ้างดีกว่าเกียร์สามเกียร์สามไปเกียร์สามนี่ชาพลังปูดเป่าหมัดนะครับผมซึ่งหมัดเกียร์สามมันจะได้แบบหมัดแบบหมัดใหญ่มานะนี่อู้ต่อยคือตายนะต่อยตึงมากเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองหน่อยขอลองหน่อยปูมนี่ต่อยเป็นตายนะครับผมโคตรโหดนะฮะโอเคประมาณนี้นะครับผมสับเกียร์สามนะฮะซึ่งนี่มีเกียร์สี่ด้วยนะครับแต่ว่าหลังจากที่ครั้งที่แล้วเนี่ยผมบอกเลยแล้วผมปรับเกียร์สี่ไม่เป็นนะอันนั้นยอมรับเลยนะแต่ว่ารอบนี้เป็นแล้วนะผมอ่าหลังที่น้องๆคอมเมนต์บอกกันมานะครับซึ่งรู้สึกว่าต้องใส่ฮาคิก่อนนะนี่ถ้าเกิดว่าเราใส่ฮาคิเนี่ยมันก็จะสามารถเรียกเกียร์สี่ออกมาได้นะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการปลดล็อกเกียร์สี่นะครับผมมากดปึ๊บแบบนี้แล้วเปลี่ยนเป็นเกียร์สี่นี่เรียบร้อยผมมาแล้วนะเกียร์สี่โอ้โห
Okay.
โคตรใหญ่นะครับซึ่งก็จะมีท่าต่างๆนะครับอันนี้แบบเป็นอุ้ยไม่ทันนะ ผมผมติดอย่างเดียวคืออะไรป่ะคือมันเรื่องเวลานะครับคือการที่เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นฮาคิอย่างนั้นนะมันจะมีเวลาของมันจำกัดด้วยนะก็อ่ะโอเคผมมาพร้อมยังครับผมมาเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นเกียร์สี่อีกรอบนะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามปึ๊บเปิดปึ๊บปึ๊บนี่เรียบร้อยผมมาแล้วนะเกียร์สี่นะผมรอบนี้เวลผมเยอะละมันน่าจะได้นานขึ้นกว่าเดิมนะนี่เวลโคตรเยอะนะโอเคมาผมมาฮะอ่ะท่าแรกนะครับถ้าเป็นการทำให้หมัดใหญ่นะครับนี่ก็ต่อยอู้ จะระเบิดด้วยนะต่อมาเป็น Gatling นะครับผมอ่า Gatling นะมีหลายแบบนี่อูมีแบบแนวนอนด้วยนะฮะต่อมาอันนี้เป็นหมัดเหมือนกับพุ่งมะนี่เป็นหมัดแบบพุ่งไปนะอุ้ยมีเท้าด้วยโอ้มีทั้งมือมีทั้งเท้านะโคตรโหดนี่ต่อยสักทีหนึ่งโอเคสุดท้ายต่อมาอันนี้อุ้ยมีมือแบบมีมือประสานกันด้วยนะโอเคต่อมาอันนี้เป็นอะไรอ่ะเป็นเหมือนกับยืดมือไปสองอันอ่ายืดมือสองอันนั้นหรือจะยืดข้างเดียวก็ได้นะ
Okay.
นี่โคตรเท่นะครับผมก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมสับเกียร์สี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออผมปิดผมหยุดเกียร์สี่ไม่ได้เลยนะอ่าโอเคหยุดได้แล้วนะโอเคแล้วสุดท้ายนะครับผมมีเกียร์สี่สองแบบนะคอยเวอร์ชันหนึ่งคอยอันนึงแล้วกันไปโอเคผมนี่เป็นร่างเพียวนะครับซึ่งตามันอาจจะไม่ตรงนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะเออส่วนท่าก็นี่อุ้ยโอ้โหต่อยไปต่อยไปต่อยตึงมากนะนี่โอ้โหเดี๋ยวนี่เฮียผมโคตรเฟี้ยวโอเคมามามีอะไรอีกมีอะไรอีกอ้าวคิงคอป้าอ้าวไอ้ทันนะโอเคก็โอเคผมก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะคืออีกสองท่าที่เหลือก็น่าจะเหมือนกันนั่นแหละนะฮะอ่ะโอเคผมไปต่อแล้วกันนะผมแบบผลต่อมาเลยดีกว่านะครับผมนั่นก็คือผล เมลาเมลานั่นเองอ่ามาครับผมมาผลเมลาเมลานะฮะโอเคขออนุญาตนะครับผมมาฮะมีมีอะไรบ้างนะมีฮิเคนฮิเคนหมัดไฟนะหมัดไฟอู้ อู้มอดไหม้เลยนะมอดไหม้มีอะไรอีกอ๋อมีอันเดียวเหรอพี่พี่มีอันเดียวจริงเหรอโอเคดูตรงนั้นอ๋อนี่นี่นี่มีมีมีหลายอันนะมีหลายอันนะขอขอโทษครับพี่นะโอเคโอเคคือผมต้องกดต้องกดชิปเปลี่ยนต้องกดชิปเปลี่ยนนะฮะโอเคต่อมาอันเอาเอาอันไหนก่อนดีอันที่สองนะท่าที่สองเป็นอ่าเป็นการแบบยิงไฟนะครับผมอันที่สามเป็น ปุ๊บอ่าเป็นการเหมือนก็ยิงไฟอะ ยิงแล้วยิงอีกนะครับต่อมาเป็นพ่นไฟ เออเป็นยิงแบบสองข้างนะผมแล้วก็ต่อมาท่าที่สองต่อมา ปุ๊บอ๋อเป็นการระเบิดพลังไฟออกไปนะต่อมาอันนี้
Okay.
ชาร์จพลังเหรอชาร์จแล้วก็ ตู้มเหรอ อ๋อเป็นการแบบติดพิษปะนี่ตู้มนะครับผมแล้วใช้วงแหวนวงแหวนเอ้าโอ้โหมอดไหม้นะมอดไหม้อันนี้ล่ะอันนี้มือชาร์จพลังแล้วก็ตู้ม แค่นี้ อู้โอ้ my god เฮ้ยทำไมเป็นระเบิดโหดอย่างเงี้ยโอเคผมหมดยังยังอีกยังอีกอันนี้พุ่งอ่ะพุ่ง เออแล้วสุดท้ายอันนี้อะไรอ่ะ ฮึบ อ๋อเป็นการแบบลอยครับผมนะโอเคแล้วท้ายนี้ อ่ะทิ้งอ้าวจบแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับผลเมลาเมลานะก็ถือว่าโหดอยู่นะ
Okay.
ใช้ได้นะครับไปต่อที่ผลต่อไปเลยแล้วกันนะนี่ขอยกแบบรวดเร็วนะฮะต่อมาเมกุเมกุลาวานั่นเองนะมาลาวาก็ไม่ต่างกันหรอกจริงอะ มันไม่ต่างกันหรอกนะโอเคท่าแรกอืมเป็นการแบบลอยได้นะลอยได้ต่อมานี่เปลี่ยนบล็อกนะครับผมอันนี้ล่ะอุ้ย อุ้ยมัดโอ้โห อุ้ยอุ้ยอันนี้เท่ท่านี้เท่อะ ชอบชอบชอบผมชอบท่านี้มากไอ้นี่เป็นการแบบเปลี่ยนนะพื้นนะฮะโคตรเท่ต่อมานี่ล่ะ นี่ยิงลาวาครับผมอ่า นี่อุ้ย เป็นการยิงจากบนฟ้าลงมาเหรอยังไงอะ มันจะลงมาปะอุ้ยลงเอาลงเฮ้ย โอ้โอ้ลงเยอะด้วยโอ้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  my god โอ้ my god my god ต่อมานี่ ยิงไปอืมเป็นการหมัดนะฮะแบบ feel แบบเดกุนะฮะโอเคมีประมาณนี้เหรออ่ะเท่านี้ก็เท่านี้นะฮะโอเคต่อมาต่อมาเป็นผล นี่ อ้าว เป็นผลมังกรนะฮะทำไมกินแล้วมันหายอ่ะอ่ะนี่ผมเรียบร้อยนะครับผมเราจะได้อ่าร่วงมังกรมานะผมโดก้อนนะมาเปลี่ยนนี่โอ้ย ดูดิโคตรเท่นะครับผมที่ผมชอบมากเลยมันเป็นโมเดลแบบมังกรที่แบบโคตรพลิ้วอะดูดิสวยมากๆเลยนะครับผม นี่ โอ้โหแล้วเราสามารถอ่านี่สามารถยิงได้ด้วยนะเดี๋ยวยิงไป อ้าวหมดเวลาอีก อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสับไอตัวมังกรเมื่อกี้นะฮะอ่ะแค่แค่เห็นโมเดลแค่นั้นนะผมก็แม่งก็สุดยอดแล้วนะเฮ้ยต่อมาของผมอันนี้ผลอะไรอ่ะอย่างอ่ะอันนี้ไม่แน่ใจนะถ้าใครรู้สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมมาต่อมาดีกว่ามานี่ผลทรายนะครับผมดูผลทรายของเราดีกว่านะมาโอเคอันนี้ attack ปึ๊บนี่ อุ้ย อุ้ยพายุทราย โอ้โหบินเลยนะต่อมานี่ล่ะ ปึ๊บอืมอันนี้เป็นแบบว่าเออเป็นเป็นคมคมเขี้ยวอะไรอย่างงี้นะต่อมานี่ อ่าเปลี่ยนเป็นทรายเหรอทรายดูดหรือเปล่าขอลองอีกรอบ อ่ะถ้าใช่นะก็นี่มีตัว damage นะต่อมานี่ล่ะฮึบอืมอันนี้ก็บินอีกแล้วนะโอเคประมาณนี้นะครับผมสับผลทรายนะมาหมดยังพี่เดี๋ยวผมปึ๊บนี่ผลแสงครับผมนะอ่าก็จะมีดาบมานะครับผมนี่ขอตีหน่อยได้ไหมพี่ตีหน่อยอู้โคตรแรงนะนี่แรงมากอุ้ยเดี๋ยวผมมาฮะท่าที่สองนะอันนี้เป็นอ่าเป็นการแบบพุ่งนะวาบวาบเออวาบได้วาบได้นะอันนี้ล่ะอันนี้เป็นอุ้ยอุ้ยแกะอะไรวะเนี่ยอุ้ยนี่มันแกะเหรอวะไอ้คนละอุ้ยเอาขี่ได้ด้วยไป คือแต่มาท่านี้ อันนี้อะไรอะวาร์ปอีกแล้วเหรอไม่วาร์ปบ่อยจังวะ อันนี้ล่ะอันนี้ยิงแล้วนะอันนี้น่าจะเป็นยิงนะครับผมยิงเลเซอร์นะอันนี้ล่ะนี่ก็อันนี้เป็นการเตะว่ะการเตะขอเตะหน่อยพี่อืมโคตรแรงโอเคนี่ล่ะอันนี้ก็ยิงเลเซอร์อีกละเออโห แรงมากนะอันนี้ล่ะอันนี้เป็นนี่เป็นการยิงแบบกระจายไปนะโอเคอันนี้ล่ะปึ๊บ ไม่แน่ใจนะโอเคเอาหมดแล้วเหรอโอ้ยน้อยจังเลยนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสับผลแสงนะไปต่อนะครับผมและสุดท้ายอันนี้ผลอะไรเนี่ย ปึ๊บโยมิโยมินั่นเองนะอ้าว ไม่มีอะไรเลยเว้ยอ่ะอีกสักผลแล้วกันนะครับผมมานี่อันนี้ผลอะไรเนี่ยผลสายฟ้านะครับผมมาขอผลสายฟ้าผลหนึ่งมาโอเคเดี๋ยวขอลองหน่อยดิมันจะแค่ไหนกันเชียววะฮะอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ท่านี้อู้มอุ้ย โคตรแรงนี่คือผมต่อยธรรมดานะมาหนวดขาวแล้วไงวะหนวดขาวแล้วไงเจอไฟไปหน่อยพี่นี่ชอบเล่นกับไฟเปล่าชอบเล่นกับไฟเปล่านี่ อุ้ย อุ้ยเท่อะอันนี้แบบผมชอบเอฟเฟกต์มันมากเลยอะนี่มาดิมาดิอันนี้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมังกรเหรอเออโดนดิโดนช็อตไปนะโดนช็อตไปผมช็อตหมดอ่ะไม่สนลูกใครนะโอเคอุ้ยนี่ไงใช้ได้แล้วใช้ได้แล้วเอออุ้ยมังกรเป็นมังกรมังกร อันนี้ไม่แน่ใจฮะ อันนี้ล่ะอุ้ยโอ้โหกลายเป็นตัวไอ้นี่แล้วนะเป็นร่างเป็นอีกร่างหนึ่งโอเคเออมาดิมาดิมาดิโอเคเอาหมดแล้วนะก็โอเคประมาณนี้นะครับผมสับผลปีศาจทั้งหมดนะเออโหนี่มันหมูหรือหมูป่าเนี่ย โคตรใหญ่โอเคผมและสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับวันนี้ก็คือหมวด monster นั่นเองนี่ มาครับผมโคตรเยอะนะซึ่งอันนี้ผมก็ผ่านการคัดสรรมาแล้วเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะแต่ว่าเอาประมาณนี้แล้วกันนะที่คิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันนะน่าจะอันแรกนะครับผมเป็นเสื้อเขาก็ได้อ่าเขาก็ได้ของเรานะอุ้ยตัวใหญ่เว้ยเนี่ยเทียบกับเราก็เท่อยู่นะเออต่อมาผมเป็นอาคาอินุนะนี่ เออคือพี่ไม่มีตาหรอครับไหมเป็นโรบอคอปเหรอ เออต่อมาชอปเปอร์อุ้ยนะเปอร์น่ารักอ่ะตัวเล็กๆนะอ้าว โอ้โหพี่รังแกชอปเปอร์มากนะต่อมาบิ๊กมัมโอเคอุ้ยบิ๊กจริงนะโอ้โห big ว่ะโคตร big เลยนะนี่ใหญ่เกินนะพี่นะเฮ้ยนี่เป็นเวฟเวอร์ เป็นเหมือนมอไซค์ที่ขี่บนน้ำได้ใช่ไหมเออถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ยลองนี่ลองนี่ลองนี่อ่านี่ขี่ได้ขี่ได้นะโอเคต่อมาอันนี้โซโล่อ่าโซโล่ผมมาโทรจัดการหน่อยดิพี่เออผมให้โซโล่จัดการก่อนโซโล่จัดการหน่อย โซโล่ ไม่สู้เลยเว้ยแต่ต่อมาเป็นอูโซฟนะนี่อูโซฟของเราโอเคอุ้ยมีป่าไผ่โผล่มาด้วย <laughs> ยิงยังไงไม่มีป่าไผ่โผล่มาปะฮะเออต่อมาเป็นลูฟี่นี่ครับผมมีสองแบบนะฮะ มีแบบที่กรอบวาโนธรรมดาแล้วก็แบบมีแบบธรรมดาด้วยนะนี่แบบมีแบบพิเศษใส่ไข่กับไม่ใส่ไข่นะเฮ้ยผมมาฮะเซตต่อมาเป็นโรบินโอเคโรบินซาโบนะนามิ อุ้ยทำไมเสกนามิดูขึ้นมาด้วยปะ คือคือพี่มาเป็นแพ็คคู่เหรอฮะอ๋อนี่มาถามเลยนะเสกนามิทีนี่มีชอปเปอร์กับอุซปโผล่มาด้วยนะเฮ้ยมีแชงนี่เจอแชงมาสักหน่อยดีมีแฟรงกี้นะครับผมโลโอเค เอสนะครับผมบรูคแล้วก็จินเป้อ่าโอเคโคตรเท่อุ้ยนี่ใครใช้ ability บ้างผมไม่แน่ใจเลย <laughs> มั่วไปหมดนะฮะแรกของเรานะครับผมก็มีอ่าอิเนรุอ่าตัวสายฟ้านะฮะหนวดขาวโอเค หนวดขาวมานะโกดีโรเชอร์นะครับผมและสุดท้ายเป็นซิลเวอร์เลไลท์นะฮะอ่า นี่ครับผมก็เป็นเราตัวละครนะครับที่มีนะอุ้ยอันนี้เท่อะของพี่ฟาร์มอันนี้เท่ว่ะประมาณนี้นี่ครับผมสำหรับอ่าหมวดของ monster นะนี่โอ้โหตีกันมั่วหมดเลยหมวดสุดท้ายของเรานะเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาก่อนหมวดสุดท้ายของเรานะไม่มีอะไรมากนะครับนั่นก็คือเรือนั่นเองนะฮะเออคือแบบมาโลกโจรสลัดไม่มีเรือได้ไงวะมันมันก็ไม่ใช่ถูกป่ะเอออันนี้ก็เป็นเรือนะซึ่งก็มีหลายแบบนะผมเริ่มจาก pirate ship ธรรมดาก่อนอืมอันนี้เป็นเรือโจรสลัดธรรมดานะซึ่งในเรือเนี่ยก็จะมีเหมือนกับมีกล่องของขวัญไม่ใช่ของขวัญ <laughs> พูดน่ารักเลยละเป็นกล่องสมบัตินะครับที่เราสามารถขุดได้นะแล้วก็จะมีสมบัติออกมานะครับผมแล้วก็ต่อมาผมนี่เป็น Going Merry นะครับผมอ่าเดี๋ยวขอหาก่อนเอาตรงนี้ด้วยกันปึ๊บนี่ Going Merry นะครับผมโคตรเท่นะนี่แต่ก็มีของปะวะขอเช็คก่อนนะไม่แน่ใจมีของเปล่ามีของอยู่นิดนึงนะ โอเคข้างล่างก็จะเป็นห้องนอนนะครับผมมีหนังสือมีอะไรอุ้ยผมว่าผมชอบนะเขาดูแบบใส่ใจรายละเอียดดีอ่ะนี่แล้วก็เชื่อมมาห้องนี้ได้ด้วยนะฮะ สุดยอดนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็สุดท้ายนะครับผมเป็นเรือเท้าสั้นซันนี่นั่นเอง นี่ ซึ่งเรือซันนี่นะครับผมจะมีหลายแบบเลยนะแต่ว่าอันนี้ผมเลือกแบบนี่มีแบบหลายตัวละครเลยนะนี่มาครบแก๊งเลยนะครับผมอยู่บนเรือลำเดียวกันนะโคตรเท่อันนี้เป็นอะไรที่แบบเท่สุดแล้วนะครับผมนะก็อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิว add-on ในวันนี้เป็นยังไงบ้างนะก็ถือเป็น add-on ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเจ๋งนะคือผมชอบมากนะครับนี่ขนาดแบบผ่านไปหนึ่งปีเนี่ยผู้พัฒนาเขาก็แบบอัปเดตเรื่อยๆนะเห็นไหมแล้วก็มีอะไรเพิ่มขึ้นมาให้เราแบบตลอดตลอดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะเห็นไหมคือแบบจริงๆของมันมีเยอะกว่านั้นมากนะ monster ก็มีเยอะกว่านี้นะครับผมแล้วก็ผลปีศาจก็มีหลายผลเลยนะครับผมโอ้โหซึ่งท่าก็เยอะมากๆนะก็โทอาจจะรีวิวไม่หมดนะครับทุกคนก็ลองมาเล่นกันเองดูนะครับดาบก็เยอะแยะไปหมดเลยนะก็โอเคแล้วสำหรับนี้ผมkoontang gamerz ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดใช้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันหน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม bye จ้าบ๊ายบาย